ขี่รถก็ว่าหมู่เจ้าว่าซั่นรถก็รถเจ้าของบ่ถึงจักคนบัดบาดย่านั่นไปเตยไปเตมันก็คนบ่เครื่องนี่แล้วขี่รถมาเล่นน้ำหมู่ซื่อๆว่าหมู่สิไปหยังซื่อเด้แล้วมาถึง5,000เถยมา15คนรถต้อง2 3คัน4คัน
อืม
บาดนี้ลูกสาวได้ยินข่าวอาจารย์ว่าน่ะโทรอั่น เลขหมายเลขทะเบียนเนาะแต่ได้วัน5117ว่าซั่นอีกคันหนึงมันนั่น มัน3717บ่ เขาก็นำเอาได้ แต่ตัวใดย่านั้นได้40,000โอ้ได้400,000บ่ดิ
ครับ
นำเอา
เอาให้ว่าอันเลขที่เกี่ยวกับ1กับ7นี่เขามาเจิมนี่บ่แม่นหน่อยขั้นตัวนี้มันมาท่วมกันตัว
มันบ่ท่วมกันจะว่ากับยายนี่อยู่ รถไอ้มันบ่ท่วมกัน มาในกับอัน407อีกคันหนึ่งกอมันสิแต่แม่งบาดนี่ก็เลขสามล้อเขาก็ไปข้ามเลขสามล้ออันซ้ายนั้นขาด
ครับ
สามล้อ007มันไอ้ยังก็142007
อ๋อ
โอ้กำลังล้างรถอยู่
ค่อยล่างรถละย่านี่มาพอดี
ปู่มันก็ไปนั่งสอแล้วนี่แหละ
เราก็เลยไปสอไว้ ว่าบักหลาว่าแต่เตือนปู ว่า
เดี๋ยวเอาแต่ 0770 117ก็บ่เอา
บักหลาว่าแต่เตือนปู ให้
ความจริงดี
มาบักหลามาบอกเลยกับปูมานั่นแหละหนึ่งนะมันน่ะ
เสียดายเด้เนาะว่าอะไรก็ได้
โอ
คัน้เขามาหลายคนผู้คือดวกน้ำกันก็มีผู้ลงไว้ใครอยู่
<laughs>
เขาประกันแล้วเขาได้เจิมรถคันใดเขาได้ย่างเบิ้งมันสิมีเส้นกันอะไรไหมคันรถคันเขาย่างเบิ้งคันมันสิ
ครับ
มีแนวต้องกัน
อืม
รถหนึ่งมันสิ ประกอบกันกับคนเกิดวันนั้นเอารถคันนั้นมาเจิมวันนั้นวันนั้นมันสิส่วนมากเขาสิเจิมวันจันทร์กับวันอังคารเขาสิเจิมให้วันมหาเสน่ห์กับวันอังคาร
แล้วเจิมมื้อเช้านี้ด้วยครับหมายเลขอย่างแน่นอนครับ ที่ว่าเจิมมื้อเช้านี้
มื้อเช้ามันคล้ายๆกับของเฮากับข่อยบอกเจ้าไปยังว่าเมื่อ เช้ามัน มี เมื่อเช้ามัน 27 2704บ่เลข4ตัวดิ2704
ทะเบียนบ่ปู่
ว่าแม่น2 2407เนาะ2407คันเดียว
407
2407
2407เนาะปู่เนาะ
2407
อืม
เลขคันนี้ เลขที่ว่าที่ลงนายกอบต.ลงทั้งผัวทั้งเมียอาจารย์เลยว่าผู้ผัว บ่ต้องลงมันลงก็บ่ได้
ครับ
ผู้ผัวทำเงินไปเขาซื้อทำลงเหรียญนี่คือ
อืม
มันมีโชค ขันเสียลงเมี
ครับ
ยดวงมาหลายกว่าน้อย
อื
มานำกันเบิดล่ะเขารถคันก่อนมาเจิมบัดนี้เขาเลยมาเจิมอีกว่ามันจะออกอยู่บ่นั่นนะเขาสิมาลองพุ่งมาหยังบ่น่ะ มันก็แล้วแต่ดวงนี่
อันขั้น 117คือเก่านี่บ่ครับ
ฮะ
ขั้นที่ว่าป้าย117คือเก่านี่บ่ครับ
อันนี้หลานเขา
อ๋อ
เอามานี่มัน2407
อันนี้เป็นขั้นไหม
แม่น
2407
2407
ครับ
อ๋อโตโยต้า
407โอ้คือเป็น4ตัวเนาะบัดนี้เฮ็ดจังไดเนาะบัด
เอาเลข
หลวงปู่จะตัดพระอาจารย์จะตัดให้เป็นจังไดเนาะครับนี่มันคือเป็น4ตัวเนาะบัด
ไปเป็น27นะ
อ๋อเป็น27เลยครับ
อันเลขที่คอยให้เจ้าไป เลขมันติสามารถตัวนี้เลขรถอ้าย บัดนี้เลขไอ้ตัวนั้นคอยให้เจ้าก็คือ91
ครับ91
อันเลขนี่มัน
โอ้เมื่อนั้น3ตัวพระอาจารย์เนี่ยผมไปอีหยังวะ927บ่
927
ครับแต่ว่าป้ายทะเบียนผมมาบังเอิญมา07คือกันแต่ว่าเป็น4เนาะครับ
คอยว่านี่ เลขที่มา2 27 927อันมันขึ้นทั้งหน้าก็927 827เท่านั้นนึงเลข
อืม
ก็มี อีกตัวนึงไอ้ที่ว่าคนนี้มิตรก็คือ91เท่านั้น ตัวที่มา
โอ้ตัวเก้านึงคือเป็นเลขนิมิตบ่ปู่
ซึ่ง
แม่น
อืม
นี่มีตัวตองหมด
ครับ
แรกๆก็ว่าสิบ่ทันปล่อยดอกตัวนี้แต่ว่ามามันมีหยังว่าซั่นดอก
ตกกระลมท่องใสฟ้ารวยจนได้
ก็เลยมีเก้ากับหนึ่งข่อยอยากให้มันแน่ๆแล้วก็มันค่อยสิ ไอ้นั่นครับมื้อแลงเขาว่าสิย้ำอีกกับมื้อแลงกับมื้ออื่นเพราะวันจันทร์กับวันอังคารมันติดนิ่งดีกว่า
ครับ
ครับเอาให้แน่ๆได้ครับเพื่อยังสิได้
ให้แน่ๆเฮาค่อยถ่ายใส่มันคักๆแต่ก่อนมันค่อยโป๊ะโลดเนาะ
ไฟเข้าวัด
ครับ
ให้มันได้จังซั่น เนาะแหน่งยังหัวขวนกันอยู่ผู้ จักว่าหยังหัวขวนเฮาโลด
กดมาตามเบิ่งเรื่อยๆเนาะปู่เนาะ
แม่น
มาตามเบิ่งเรื่อยๆก็เที่ยมีหยังเปลี่ยนแปลงจังไดเนาะแต่ว่าตอนนี้ปู่ก็ให้
มันสิบ่หนีไกลดอก
ครับ
นี่ก็บ่หนีไกลมันสิซับอยู่ นี่ล่ะ นี่ล่ะมันสิซับกันอยู่นี่เลข
ที่ให้ไป ให้ เจ้าไปตัวใดกับปู่ให้เจ้าไปตัวใดก็ตามตัวน่ะ
นี่แหละ
927ครับแล้วก็
927
ครับ
927มันมาท่วมกันกับอันเจิมรถว่าติปู่นี่เด้
กับเจิมรถ
นี่เด้
27 โอ้มันอยู่ขอมกันเนาะแต่
พอดี
พร้อมกัน
ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ
ข่อยหังบ่มักเลขมันมีศูนย์ซื่อๆเด้เลขรถบ่กัน
เลข เจิมมื้อใดปู่นี่
เมื่อเช้า
เจิมมื้อเช้านี่เนาะ
มื้อ งวดก่อน งวดก่อนกับรถคันใน พี่หลานมันคล้ายๆกัน มันผัดเป็น 307
อืม โอ้
เลขขึ้นมามันมีแต่เจ็ดเบิดมือนั่นน่ะก็ว่าข่อยว่ามันจะว่าเลขที่มีเจ็ดบัดเลขบางนั้นมันเป็น4มันว่ามันเป็น5117
อืม
เลขบางนึงผัด ไม่ผัด3717
ครับ
บัดเลขบางนึงมันมาอีกไอ้ยัง เป็นใน 11107ว่ากันนั่น
โอ้1107
เลขมาสี่ขั้นวัน
อืม
แล้วเขาบอกกับยายนี่
ครับ
ว่าเลขมันนี่ มันบ่70กับ71นี่ยายบัดนี้ยายนั่นไปโทรมาพอดี ยายนั่นโทรมาอิหยังก็เราฝันเกี่ยวว่าเขาบังลำไยไม้เราวันกองเต็ม อาจารย์เลขมันจะมีตัวไหนมั่งอาจารย์หนูฝันว่าเขาลำไยมาให้ มีอยู่70หรือ71นี่แหละหนูดูนะมัน ตรงไหมมันใช่ไหมท่าน แม่นั่นละเสื้อนั่นละท่านยายอยู่มาจากกรุงเทพฯ
ครับ
เราก็ติถือตัวนั้น
แต่ว่า91 91นี่เป็นเลขนิมิตนะปู่เนาะ
แม่น เลย
เลข927นี่มาจากไหนกับปู่
ฮะ
927มาจากไหนกันเนี่ยเลข
มันมีไหมมันมีเลขอันนั้นเลขโยมแม่ข่
เนี่ย <laughs> เออ
อยฝันว่าโยมแม่มาบอก
โอ้
โยมแม่ข่อยขวดโหลดูกไว้น้ำข่อย
ครับครับ
เลยแม่โอ้ยโยมแม่ก็บ่ให้ตรงๆให้ถือแน่นอน เราก็เลยเอาโหล ทองมาให้ข่อยสองอัน
ครับ
สองอันแล้วมันมีชื่อพศเราอยู่ในนั้น
ครับ
เราตายอยู่เรา มีพศ2527
อืม
เราตาย
พศ2527
แม่นเราตายตั้งแต่น้อง เขาออกมาผู้แรกว่าป่วย
อืม
ใช่ตาย
แต่ก็ได้ตีเป็น927นะปู่เนาะ
แม่นแม่นข่อยเขียนพศไว้
ครับ
นั่นพศเราตายไว้เราแล้วไม่ข่อยสองอ่ะเนาะ เอาไปลอยอังคารแน่ๆ ก็เลยว่าเราตาย ก็เลยเอาเรียกพศเราเนี่ย วันนี้ หลวงพ่อก็ตายแล้ว98 ปี ว่าโอ้ยเว่าน้ำยกผู้ว่าหยังก็เว่าน้ำเบิดน้ำหาอาจารย์เลยปิดไว้แต่ก่อนอาจารย์บ่ให้ฮู้กัน
โอ้
วันนี้ไปสืบได้น้ำ น้องชายนี่แหละน้องชายไปบอกมันก็เลยลังพากันลังมาตรงมา
โอ้
คนมาสองเที่ยวแล้ว อาจจะย้ายมาน้ำมันนั่นก็แม่นละน้องสาวเราโทรให้เอาน้ำมาส่งอาจารย์กับปัจจัยมาให้กับซื้อกาแฟมาถวาย แต่น้องสาวเราเฮ็ดงานอยู่กระทรวงการคลัง เพิ่นรู้จักกับหมู่เจ้าอยู่ย้ายมามื้อนั้น น้องสาวเราเป็นผู้อุปถัมภ์อาจารย์ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกับ ไอ้เฒ่าแก่เขา กับไอ้บริษัทมาไล่มันก็แม่น กับไอ้ เจ้าของตึกใบยกนี่ ไอ้เกมนี่ก็แม่นบางทีเราก็ไป
ครับ
ซื้อที่ซอยอาจารย์ปั้นพญานาค เราก็เลยว่าจะมาซอย แล้วอาจารย์ว่าสิบ่ท่านอยากขออย่างหยังหยังแล้วเพิ่นก็เลยเขามาทายไปคือหมู่เจ้าทายบางทีล่ะ
ครับ
ส่งไปหากัน แล้วอาจารย์ว่าสิบ่ท่านเฮ็ดหยังเฮ็ดอยู่ซื่อๆเปิดสักวันถ้าเบิ่งบ้านเมืองว่าซั่น เขาก็เลย มอบว่าอาจารย์เฮ็ดหยังก็เลยเฮ็ดรถ ตามใจอาจารย์นะชาวบ้านก็เลยปล่อยให้
ครับ
เอาเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดให้จนตัวบ้านว่าซั่น ทีแรกก็จะมายุบแล้วเขาจะมายุบมาหยังแต่ปีก่อนปีก่อนกับปีกาย
ครับ
พระมันมาเฮ็ดเสียเฮ็ดหยังอยู่ในนี่หลาย
ครับ
ทุมาอยู่ก่อนๆน่ะ ทีนี้อาจารย์มาอยู่เขาก็เลยว่า พากลับบ้าน เลี้ยงมันก็มาเขามัน เรื่อยๆนะ
ครับ
มันมามันที่เขาเลข ข่อยเจิมรถจังนี้มันออกเลขเจิมรถบ่ออกเลขเคียงก็ออกเลขป้ายบ่ออกเลขป้ายออกเลขเคียงนี่ มันสิตลอดเลยสิบ่ใครพลาด
อืม
คันผู้ว่านั่นก็หารถมาล่องเบิ่งจะขั้นก็ได้แต่ว่าจะบอกอาจารย์
เอาขั้นไหนลองเอาขั้นไหนลองมาลอง
ไอ้ เลขป้ายเลขเคียงอย่าฟ้าบอกอาจารย์เลขป้ายเลขเคียงเลขไอ้ตัวทั้งมัน หารถขั้นไหนได้มาซุ่มก็ได้จัก ขั้นนะแต่ว่ายายอาจารย์ฮู้ว่าให้ผู้ใดผู้หนึ่งมาล่องก็ได้ เจิมมึงไปเจิมล่องเบิ่งจักขั้น มันส่วนมากมันแม่นรถ
ครับ
ในภายสามงวดนี่อาจารย์ฟันธงอะไรเลย สามตัวบ่สามตัวก็ออกตัวกลับถอยบอกตัวถอยก็ ใส่ตรงสองตัวอย่างที่มันจะบ่พลาดสักตัวเลยอยู่ในนั่นล่ะ เคียงส่วนมาก
ภายใน 3 งวดนี่หมายความว่าไงก่อนอาจารย์
ถือตลอดนะถ้าไม่สามคนใครในผาย ร่างขั้นสามงวดตรงโป๊ะเลย ไปเลยทั้งสามนั่นเลย
ครับ
ถือทั้งสามงวดนะ
อืม
อันแรกในแม่นโลดนะ บ่เคียงกับป้ายบ่ป้ายกับเคียงอยู่นี่ ออกเลย
ครับ
ออกเลยเคียงเลยก็งวดต่อมาใส่ป้ายเลยนี่เต็มๆเลย
ครับ
ร้อยขั้นวันบ่มีพลาดจะขั้นละ ห่างแต่ว่ามันพลาดคือคนบ่ซื้อเจ้าของบ่ซื้อบ่ใครเสียเย็นหมู่ว่าก็ว่ามานำซื่อๆคือขั้นมามื้อนั้นแล้วเจ้าของมาทั้งผัวทั้งเมียบ่ถือย่านั่นโดดขึ้นมานำเขาซื่อๆอยากมาเบิ่งซื่อๆยืมเงินนำพวกนั้นซ้ำตัวขอเงินซื้อไอ้ ส้มปลามาถวายอาจารย์บัดนี้เงินเลยเหลือตัวเงินเลยเหลือร้อยเงินเลยไปซื้อถึกเสยซ้ำ <laughs> ซึ่งนั้นมาหลายๆมีแต่เงินว่าซั่นหอบเงินมา มาห้องดิ้นตายอยู่มื้อเช้านี่ ข้อยจะว่าโทรหาตัวนี้ว่ามาทายในเล่า ให้เราออกสัมภาษณ์แต่ว่ารถว่าซั่นน่ะมันคนขี่มันยังขี่ซั่นพวกลุงกันข้อยก็ว่าให้ ลุงแท้ๆก็ยังบ่ซื้อเนาะรถไอ้หลานเจ้าของเป็นผู้ซื้อรถ ไอ้คือย้ายมาเจิมงวดก่อนนี่ล่ะที่ไอ้ว่าเขาว่านั่นผู้พามาถือรางวัลที่ห้าก็ถือเลขหน้า ถือเลขท้าย ถือเลขตรงพร้อม แล้วได้ วันนั้นเขาโทรไปหาเราคนนี้ ผู้ผัวเราอยู่อาจารย์รัฐถึงตั้ง5 ล้านเลข717
717สิครับ
ผู้ไอ้นั่นเมียเราเป็นคนลาวไอ้อุปยกผู้เราอุปถากเขาอยู่นี่ล่ะ
ครับ
อยู่ประเทศสหรัฐ ผู้ผัวเราน่ะ
อืม
เป็นอุปทูตแล้วสิถืออยู่เรื่อย อยู่อัน อยู่บ้านกลางนั่นเราก็ถือน้ำไผ่20 ล้านพุ่น เราก็มาซื้อที่ วัดช่วยข่อย4 ไร่ มันยากก็หลายบัดเขามาบุกรุกเอาวัดเอาหยังเหลืออยู่ เครื่องไร่นี่ล่ะบัดนี้มันเป็นกูเก่ากุดคือไอ้ พระนาให้เคลื่อนไอ้คำชะโนดมันเป็นโพนเป็นกูเป็น กูสิมเก่าเขาน่ะ
ครับ โอ
อยู่มันบังกลางมึงเจ้าไปน่ะ
้
ครับ
เขามาขุดเอาพระทองคำเอาพระเหล็กไหลท่านเขาขุดเอาจนที่เบิดแล้ว ก็ไปไอ้ที่ว่าเป็นงูใหญ่บอกแล้วมาพ่นบอกเลขคอยว่าไปมือแรก
ครับ
ก็เลยถือเลขทั้งสามงวดว่าทั้งนั้น ทั้งบนทั้งล่าง เขาเลยไม่ก็หนีเลย
ครับ
บ้านนี้เขาเอานั่นมุ่งไว้ เอาไอ้ใบตาลมุ่งไว้เอาทั้งไอ้สียังมุ่งว่าได้
ครับ
หมองโพ่นหมองกูตัวนั้นเป็นไดหินไดโบราณนั่น
ครับ
เอาสังสีไปนี่เกิดล่มหันปั้นพื้นมาฝ่าพามาเลย มานี่ก็เลยไปที่ฐานขันท่าอาจารย์
อืม
ลูกหลานที่มีบุญบารมีที่ ได้เฮ็ดได้สร้างเป็นวัดของอาจารย์ตศาสตร์กรศาสตร์ในให้ ผู้ขาเอาอันนี้ออกผู้ขาที่เฮ็ดที่สร้างก็ช่วยเสริมบุญบารมีช่วย ครูบาอาจารย์หรือช่วยอาจารย์ ให้ญาติโยมหลั่งไหลเข้ามากอาจารย์ไปจับตัวนั้นมิดซีรีเลย
ครับ อืม
ฟ้าเหลี่ยมแพบปั๊บทีเดียวตื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นมามิดบ่มีหยัง
อืม
หอมกินธูปกินดอกไม้แล้วอยู่ตรงหน้า
อืม
ว่านั่นก็ งวดสองมากก็มาฝันเหมือนกับเจิมรถเด้
ครับ
งวดสองกันรถไก่ อาหนึ่งออกรถมาใหม่ๆงวดมันออก136อาจารย์จำได้เลขล่าง
ครับ
45ปีนั่นปี53บ่
ครับ
ปีพ.ศ. 2553อาจารย์ไปอยู่ ใส่ตัวนั้นก็โอ้ยวันฟ้าย้ายสิริพรถือ มันหน่อยบ่ถือ2 ล้านกว่าบ่ย้ายสิริพรแล้วเลยไปช่วยอาจารย์ ย้ายสิริพรไว้เพิ่มอยู่ใกล้กันเด้ งวดนั้นเราก็ไปบรรยาย ให้พี่น้องเราก็ย้ายน้อยย้ายน้อยแม่นเบิดเลยบ้านพวกพี่น้องเราอยู่ท้ายบันแดง ก็ถือมา10 งวดเด้น่ะ อาจารย์สร้างยังเบิ่เบิดหน่อยเบิด มัน30 กว่าล้านบ่ มองเจ้าไปเบิ่งวัดบ้านกัง ปู่วัดปู่เทพสองเขาในนี่ก็มีอาจารย์เฮ็ดเว็บไซต์ไว้อยู่ ปู่เทพสองคอนบ้านก้างหมู่หนึ่งหนองหาน อยู่ทุ่งน่าน อาจารย์เฮ็ดค้อนกรีดเข้าไปก็เฮ็ดไฟเข้าไป เลขนี่เขาเต็มเป๊ะเต็มเป๊ะพวกนี้ตั้งแต่กิน เขาสามตัวสามตัวมาเรื่อยๆ ปีนี้ อาจารย์ก็บ่ได้เงินบาทเด้เพราะว่าอาจารย์บ่ได้อาจารย์สร้างเบิด
ครับ
ปีนั้น
เอาให้ได้สร้างอยู่นี่เด้อบัดนี้อาจารย์ครับ
แม่น อันนี้มันถือแม่นี่เพราะว่าพุ่มเพิ่นนี่คือสิให้สร้างอยู่ดอก
ครับ
เบิ่งนี่คัน ตอนนั้นมันนิมิตปั๊บเลยมั้ย
เข้าตรงๆสามตัวจะๆเลยครับ
เมื่อนี้แม่นเพิ่นตื่นนักข่าวเด้อ หลีปั๊บมาเห็นบ้าว่าซั่นดอก
โอ้ยผมก็ได้ลงเบิดคันลงเบิดทุกวันทั้ง
บ่เคย เนาะ ข่อยก็บอกอยู่ว่า
เลขเตรียมรถ
เมื่อนั้น
ไว้แล้ว
ตัวนี้เราควบมวยนะบ้าข่อยก็บ่คักเดี๋ยวมัน ข่อยอยากถอยตัวนี้ออกซะก่อนนามันเป็นเลขมันบ่นั่นนะข่อยนิมิตบ่แต่ว่าข่อยนิมิตมาใหม่นี่ตู้ต้องใส่ มันไม่เจ็ดนาเดี๋ยวนี้7กับ0นาว่าซั่นดอกพอมัน70มันให้มีตัวหนึงมาบังอยู่นี่ มันสิมีหนึ่งมาเนาะว่าถ้าข่อยเจิมรถ บาทมันได้117กับ717นี่กับอัน171นี่ว่าผมว่ากับญาตินี่อยู่ญาติก็สอบก็เซ็ตรถนี่เห็นบ่รถข่อยนี่ข่อยเจิมคันใดคันนี้ของข่อย7007นี่ ญาติโทรมาพอดียายอัน มักลำไยมาจากกรุงเทพนะ แล้วฝันว่าเขามักลำไยมาถวายเราก็เลยว่าไปเบิ่งอยู่ในตำนายฝันมันมีอยู่70กับ71นั่นแหละตัวนั้นล่ะว่าท่านดอก อาจารย์ก็เจิมรถได้ตัวนั้นเลยทีนี้เราก็ถึงละย่าน ไม่เป็นอย่างนี้มันจะมีเส้นนิมิตของอาจารย์ไหมเพราะว่า อาจารย์เลี้ยงแมวมันมีน้องแมวน้องหยังอาจารย์เลี้ยงลูกกอกลูกหยังแมวมันจะมากระซิบรถ อาจารย์อธิษฐานนั่งอธิษฐานนะลูกหลาเอ้ย เพราะว่าอยู่นั้นมีแต่พุ่มที่แต่หงเล็กน้อยบ่เด่น จังว่า นั่นน่ะโพ่นเป็นโพ่นอยู่เป็นตายท้องกลุ่มบ่เด่นน่ะ หัวกุดอาจารย์ มันตายท้องกลุ่มหมด
ตัวใด
นัก27
มัก27นะปูนะ
นี่27กับ91
27กับ91เท่านั้น
แม่น
มีสองชุดสองหางเท่านั้นเนาะ
แม่น สองหางเท่านั้น
จ่อมือค่อยมาเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะปูเนาะ
แม่น
ว่าสิมีนิมิตจังไหนว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังไหนบ่
แม่น
กระเทียเพิ่นมาบอกไหม
แม่น แล้วข่อยก็สิจุดธูปจุดนะอธิษฐานอยู่
ครับ
ให้มันแม่นๆมันตรงๆมันบ่อยากให้มันเพี้ยน
ครับ
อันนี้มิตมันแม่นแล้วเด้
ครับ
มันถึงมาบอก
ค่ะ FC ก็ได้ยินได้ฟังจากพระอาจารย์วัดป่าดงดับจิตแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นก็ให้ เลขนิมิต พระอาจารย์นั่นคือ91เนาะค่ะ เลขที่ทะเบียนรถที่มาเจิมเนาะค่ะ คือกะที่ว่า แอดลงไปในคลิปมาละจ้ะ ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ เอาไปเสี่ยงโชคเผื่อมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะ แอดก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ เลขอันสามตัวนี่พระอาจารย์จะนิมิตใหม่ให้จะนิมิตให้คักๆให้ เน้นๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะมาตามตัวแนวทาง เลขสามตัวให้พี่น้อง FC อีกเนาะค่ะใกล้ถึงมือก่อนเนาะค่ะเนาะตอนนี้อาจารย์เพิ่นก็ปล่อยมาแค่เลขสองตัวก่อนเนาะค่ะ คือ91ที่เลขนิมิตเนาะค่ะ แต่เลขสามตัวนี่ อาจารย์ยังบ่ปล่อยค่ะ ค่อย ใกล้ถึงมือก่อนนะคะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ